พื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลละนานเทอญ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี วัดที่ใครมาก็ต้องร้องว้าว เพราะประดิษฐานรูปหล่อพุฒาจารย์โต และหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ไว้ในบริเวณวัดอย่างอลังการค่ะ รวมทั้งบรรยากาศยังร่มรื่นอีกด้วย เพราะติดแม่น้ำเจ้าพระยา หลวงพ่อโสธรมักให้โชคลาภด้านเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งค่ะ เราสามารถทำบุญเปลี่ยนจีวรองค์หลวงพ่อโสธรได้ที่วิหารด้านหน้ารูปหล่อองค์ใหญ่ หลวงพ่อโสธรวัดโบสถ์ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ พุฒาจารย์โตนอกจากอลังการแล้วยังสวยงามยิ่ง ผู้คนมักมาขอพรให้ปลดหนี้ปลดสิน สาธุ ยังมีพระพุทธรูปสำคัญอีกมากมายให้เราได้สักการะค่ะ พระศิวลี พระปทุมราช พระพุทธรูปประจำจังหวัดปทุมธานีก็มีมาประดิษฐานที่นี่นะคะ และ
ค่ะด้านหลังก็เป็นพระพุทธรูปนะคะประจำวัดโบสถ์นะคะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีซึ่งมีชื่อว่าหลวงพ่อเหลือนะคะหลวงพ่อเหลือเนี่ยก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะคะซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ตามประวัตินะคะเล่ากันมาว่าเมื่อปี 2507 หลวงพ่อเหลือเนี่ยคือเป็นหนึ่งใน 12 พระพุทธรูปนะคะที่ถูกประดับไว้รอบชุกชีนะคะแต่ปรากฏว่ามีโจรเข้ามาปล้นวัดนะคะแล้วก็พยายามจะตัดเศียรพระพุทธรูปดังกล่าวไปค่ะแต่ว่าหลวงพ่อเหลือของเราเนี่ยก็คือไม่ได้ถูกตัดเศียรไปนะคะชาวบ้านจึงเชื่อว่าหลวงพ่อเหลือเนี่ยมีพระพุทธคุณนะคะในการที่แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็สามารถให้โชคลาภแก่ผู้มาขอพรได้ค่ะถ้ายังไงเพื่อนๆได้มีโอกาสมากราบหลวงพ่อเหลือที่วัดโบสถ์นะคะก็อย่าลืมมาขอพรณศาลาแห่งนี้นะคะ ทำบุญแล้วเราก็มาทำทานกันนะคะเพื่อนๆ ให้อาหารปลากันค่ะ เฮ้ยดูดิมาเยอะเลย มีตัวเผือกด้วย เห็นเปล่า หิวแล้วอ่ะ ข้างในมีของกินเยอะเลย ตามมา ใครไม่แคร์แต่เอแคร์
ใครไม่แคร์แต่เอแคร์อร่อยนะคะ
ว้าย <laughs> เท่าไหร่คะ
30 บาทค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ้ายเราเจอของฝากวัดโบสถ์แล้ว ไปดูกัน ค่ะเพื่อนๆ ปกติเราจะเห็นกะละแมที่ชิ้นเล็กๆเนาะแบบกินพอดีคำแต่อันเนี้ยจะใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นใบเตยเดี๋ยวลองชิมดู เหนียวนุ่มมากเลยค่ะ หวานกำลังดีด้วยอ่ะ หอมใบเตย อร่อยอร่อย ต้องซื้อกลับละ <laughs> เอาสองอัน สองอันเท่าไหร่คะอ่ะสามอัน3
สาม
อัน 100
ครับผม3 ห่อ 100ครับครับผมโอนได้พี่พี่จะใช้เป็นตัวไหนดีครับ
ต้องใช้ เอานี่ก็ได้ อันนี้ไปฝากหลาน3 อัน 100ใช่ไหม
ครับ
มาวัดโบสถ์อิ่มทั้งบุญและอิ่มทั้งกาย ของฝากเต็มมือเลยค่ะ หากมีโอกาสเชิญนะคะ ที่วัดโบสถ์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ